โดริโทสเปิดประสบการณ์ความอร่อย 2 รสชาติใหม่ในไทย ยกขบวนกิจกรรมไฮไลท์เอาใจวัยมัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิลาดลปัญญาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ
iSociety
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่ลานฮาร์ดร็อกสยามสแควร์ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งานเปิดตัวโดริโทสค่ะ เป็น corn chip รูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วงานนี้เนี่ยเขามีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการค่ะ แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามด้านในกันดีกว่าค่ะ
ขอสวัสดีนะคะท่านสื่อมวลชนนะคะ แขกผู้มีเกียรติแล้วก็พนักงาน
บริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัด ผู้ผลิตเลมันฝรั่งทอดกรอบ เปิดประสบการณ์ความอร่อยเข้มเต็มพิกัดครั้งแรกในเมืองไทย กับขนมที่ได้รับความนิยมสูงสุดอันดับหนึ่งของโลก ด้วย 2 รสชาติใหม่ รส Extreme Barbecue และรสนาโชชีส พร้อมเอาใจวัยรุ่นที่ห่วงใยสุขภาพ ด้วยกรรมวิธีการผลิตที่ดีต่อสุขภาพ และการปรับรสชาติให้ถูกปากผู้บริโภคชาวไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่กับคุณมุกดาภัยรัตน์เวชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่มีการวางคอนเซปต์ของงานนี้ยังไงบ้างคะให้ออกมายิ่งใหญ่อลังการแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ครั้งนี้ก็ บริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดนะคะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตขนมนะคะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ประกอบไปด้วยเลสนะคะซันไบต์ตะวันและชีโตส และครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งนะคะ ที่บริษัทเป๊ปซี่โคลานะคะ ก็ launch สินค้าใหม่ชื่อว่าโดริโทสนะคะ และโดริโทสเองก็เป็นขนมขบเคี้ยวที่เป็นข้าวโพดกรอบที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นความตื่นเต้นและเป็นความภูมิใจของบริษัทที่ได้นำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะมาให้สู่ประชาชนชาวไทยจะได้มีความสุขนะคะ แล้วก็อร่อยไปกับขนม เพราะว่ารสชาติที่จัดจ้าน และที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็ดีกับสุขภาพ เพราะว่าโดริโทสตัวนี้เราอบค่ะ ไม่ได้ทอดนะคะ แล้วเชื่อว่ารสชาติ2รสชาติไม่ว่าจะเป็นบาร์บีคิวหรือว่าชีส extra cheese อันนี้จะเป็นที่ถูกใจของผู้บริโภคชาวไทยทุกๆคนค่ะ
ลองปะ เฮ้ย
ภายในงานได้มีการเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาชุดโดริโทสอร่อยเข้มเต็มพิกัด ซึ่งเป็นที่มาของกิจกรรมสุดมัน ที่โดริโทสจะยกขบวนรถแท็กซี่ ที่จำลองสถานการณ์ให้คล้ายกับการไล่ล่าโดริโทสสุด extreme จากภาพยนตร์โฆษณา มาเปิดตัวให้ผู้บริโภคได้ชมแบบสดๆอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมไฮไลท์สุดพิเศษ โดยดาราและเซเลบริตี้ชื่อดังที่มาร่วมเปิดประสบการณ์ความมัน และร่วมปล่อยขบวนแท็กซี่ณใจกลางสยามสแควร์ค่ะ
แต่ความรู้สึกของคุณตอนนี้มาเปิดตัวความ extreme กับโดริโทสใหม่นี่เป็นไงบ้างครับ
ก็ ไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลยครับ ไม่เคยขึ้นมาเต้นอย่างนี้ก็แบบตื่นเต้นมากดีที่มีพี่ฮั่นคอยช่วยคอยส่งให้อะไรอย่างเงี้ย
ทำได้ทำได้ครับผมทำได้
ผมก็มั่วๆไปคือท่าผมมามั่วทุกท่าครับ
นี่ผมเดี๋ยวครับเมื่อกี้น้องเต้นแล้วเหรอฮะ
คือเต้นแล้วครับก็พยายามโยกพยายามอะไรบ้างนิดหน่อยครับ
น่ารักไหมฮะน่ารักไหมฮะ ถ้าน่ารักขอเสียงหนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับความ Society แบบนี้ตลอดเวลานะคะ และคราวหน้าค่ะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขวัญขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel.com และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ facebook.com/isociety3d ค่ะ